DGF Fairy Care สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องจันนะคะเดินทางมาจากนครสวรรค์ วันนี้ต้องบอกเลยว่าความสวยนะคะระยะทางเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของความสวยเลยนะคะ น้องจันนะคะ อายุอยู่ที่เท่าไหร่นะคะตอนนี้
47 ค่ะ
อายุ 47 ต้องบอกว่า ปัญหาที่เกิดอะค่ะเกิดจาก เขาเรียกว่าการหาวิธีการทำให้เราสวย แต่ท้ายที่สุดแล้วมันยิ่งทำให้ผิวเราพังนะคะ คุณจันนะคะผ่านการใช้ครีมที่เขาเรียกว่าใช้ 3 วันหน้าใส แต่สุดท้ายแล้วเราต้องมาใช้เวลารักษากันในระยะยาวนิดนึงนะคะ ถ้าใครยังหลงทางแล้วก็ยังใช้วิธีการนี้บอกเลยนะคะว่าอยากให้หยุดนะคะ แล้วก็หาข้อมูลให้ดี DJ Fairy Care ของเราวันนี้นะคะ คุณจันเปิดใจค่ะที่จะใช้ กลุ่มของโปรตีนแล้วก็กรดอะมิโนที่มีความจำเป็นต่อผิว เพื่อไปบำบัดแล้วก็เคลียร์ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ วันนี้การใช้ครีมแรงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน นั่นหมายความว่าปัญหาที่เป็นเนี่ยฝ้าเกิดจากผิวติดสารแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วเกิดภาวะฮอร์โมนร่วม พอมาปะกันเขาเรียกว่ามาบวกกันนะคะก็จะเกิดกลายเป็นฝ้าซ้ำซ้อน เพราะฉะนั้นการดูแลแล้วก็เคลียร์ปัญหาผิวนี้เป็นไปได้ยากมาก ปัญหานี้นะคะ คนส่วนใหญ่จะเจอแล้วก็เกิดขึ้นกับหลาย ๆ ท่าน แต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าก่อนที่นะคะ คุณจันจะมารับบริการทาสเต็มเซลล์คุณจันได้มีการใช้ผลิตภัณฑ์ของ DJ Fairy Care มาอยู่ที่ประมาณเกือบ
3 อาทิตย์ค่ะ
3 สัปดาห์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นผิวเนี่ยได้เคลียร์ปัญหาต่างๆ ไปได้เยอะในระดับหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้ได้มีการวางเซรั่ม test ลงไปบนผิว ผิวของคุณจันนะคะ ต้องบอกเลยว่าหลังจากนี้จะได้รับผลลัพธ์ที่ชัดเจนประมาณ 70%เพราะการดูดซึมของผิวทำงานตอบสนองกับเซรั่มได้เป็นอย่างดีในการซึมลงไปใต้ผิวนะคะ การที่เราใช้โปรตีนแล้วก็กรดอะมิโนตัวนี้ในการแก้ปัญหาผิว ผลลัพธ์ที่จะได้ภายใน 28 วันนะคะ7 วันแรกนะคะ เราจะได้การเคลียร์ปัญหาพวกกลุ่มของ dead cell หรือว่าเม็ดสีฝ้ากระสิวอุดตัน สิวหัวแข็ง ทุกๆอย่างค่ะที่เป็นปัญหาที่เราไม่อยากให้อยู่บนผิวหน้าของเราจะถูกเคลียร์ออกไปนะคะ หลังจากนั้นเซรั่มนะคะก็จะดำดิ่งลงไปใต้ผิวชั้นลึกเพื่อไปฟื้นฟูเซลล์ แล้วก็ทำให้เซลล์ผิวเนี่ยเกิดการกระบวนการสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาชดเชย แล้วก็ทดแทนทำให้ผิวชั้นนอกเกิดความสมบูรณ์ขึ้น ปัญหาที่มีก็จะค่อยๆ จางแล้วลดลงไปนะคะ สิ่งที่ได้ก็จะมี home care นะคะกลับไปใช้ดูแลตัวเองที่บ้าน การทาสเต็มเซลล์ตัวนี้ต้องทาโดยผู้เชี่ยวชาญ แต่หลังจากนั้นก็จะมีวิธีการแนะนำแล้วก็ติดตามใส่ใจ ให้คำแนะนำวิธีการใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ครีม การทานอาหารเสริมเพื่อดูแลองค์รวมของฮอร์โมน การที่เราจะสวยแล้วก็เปลี่ยนแปลงวันนี้ต้องบอกเลยนะคะ ไม่มีอะไรนะคะที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยจบปัญหาผิวได้เพียงชั่วข้ามคืน แต่เพียงแค่ว่าวันนี้มีนวัตกรรมดีๆที่ DJ Fairy Care ใช้ธรรมชาติในการคืนความมีชีวิตชีวาให้กับผิวกันอีกครั้งนะคะ โดยการทาสเต็มเซลล์ไม่ได้มีการฉีดสารใดๆลงไปในผิวของเราไม่ใช่หัตถการแล้วก็ไม่พึ่งเข็มไม่ต้องใช้คุณหมอ แต่วันนี้การดูแลก็คือเกิดจาก expert คือผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำอย่างถูกต้อง แล้วการออกฤทธิ์ของสเต็มเซลล์ตัวนี้นะคะ จะทำงานกับผิวด้วยเทคโนโลยี แล้วก็งานวิจัยของประเทศไต้หวัน ที่เราทำออกมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับผิวคนไทยนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันของทุกๆท่านหลังจากใช้คอร์สนี้ก็จะสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้แบบปกติ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าน่าจะบางหรือเปล่า หรือว่าผิวจะไวต่อแดดไหมนะคะ องค์รวมของผิวคุณจะได้สมดุลคืนกลับไป และทำให้ผิวของคุณมีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรง เรามาดูกันนะคะว่าหลังจากนี้คุณจันที่มีปัญหาบอกเลยค่ะว่าเป็น100บวกนะคะ ปัญหาที่เป็นอยู่นะคะ แต่วันนี้วันให้กำลังใจค่ะว่าครั้งแรกที่ทำไป 70% คุณจันจะได้ผลลัพธ์แล้วก็ได้ความมั่นใจกลับคืนมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาไว้ติดตามกันนะคะวิธีการของเรานะคะก็ง่ายๆค่ะแพนกล้องมาดูได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะค่อยๆทาสเต็มเซลล์ลงไปนะคะ ตามแนวของผิวนะคะ ด้วยเทคนิคแล้วก็วิธีการ หลังจากนั้นเซรั่มนะคะก็จะซึมลงไปใต้ผิวโดยที่ทำงานกับผิวตามขั้นตอนอย่างที่แจ้งไปข้างต้นนะคะ วิธีการง่ายๆแบบนี้สามารถทำให้ทุกท่านนะคะ กลับมามีความมั่นใจอีกครั้ง แล้วก็มาย้อนวัย ยิ่งโตยิ่งสวยกับ DJ Fairy Care กันนะคะ สวัสดีค่ะ